ไปกินข้าวก่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเดินทางไปร้าน SUSHIRO ซูชิสายพานอันดับ1ของประเทศญี่ปุ่น หรือซูชิ100เยนที่คนไทยติดปากกันนั่นเองค่ะ
อยู่ข้างไหตี้เหลาเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 7นะ รออีก9คิวหิวไหม คนเยอะมากคิว25
ตอนนี้ที่ร้านเปิดให้บริการเพียงสายพานชั้นบนชั้นเดียวนะครับ ลูกค้าสามารถสั่งผ่านหน้าจอ1ครั้งสูงสุดถึง4จานนะครับ และตรงนั้นคือกระปุกชาเขียวและก๊อกน้ำร้อนนะครับ
อันนี้คือหยิบมาได้เลย
ก็คือลูกค้าสามารถสั่งผ่านออเดอร์ผ่านหน้าจอ1ครั้งสูงสุดถึง4จานนะครับ
แล้วก็จะมาตามสายพาน
ใช่ครับจะมาที่โต๊ะลูกค้าเลยครับก็คือตามออเดอร์ลูกค้าเลยครับ
อ๋อจะมายก
แล้วเราต้องหยิบเองใช่ไหม
ก็คือ มันจะเข้ามาช่องนี้เลยครับพี่
อ๋อ
พอเข้ามาแล้วก็
แล้วที่เลื่อนๆอย่างเงี้ยเรา
อันนั้นก็คือของโต๊ะอื่นครับออเดอร์ตามออเดอร์ครับ
ต้องให้มันมาที่ช่องก่อน
ใช่ครับ
มันจะหมุนมาอัตโนมัติ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตามที่เราสั่ง
ไอ้เมื่อก่อนมันจะมีมันหมุนเนี่ยพี่สามารถหยิบได้แต่ตอนนี้ทางห้างเขาให้ปิดบริการชั่วคราวครับตอนนี้มีแต่สายพาน
อ่า แบบนี้ก็ดีนะ
ครับ
สะดวกกว่า
ครับเชิญครับ
เราสั่ง
ไม่เอาดีกว่าเขาจะกินนี้ ชูโทโร่พี่แปมเอาเหมือนกันไหมเอาเหมือนกันไหม
จะได้รู้ว่า เอา
เอาสี่เลย
แล้วก็อย่างเงี้ยเหรอแล้วก็อันเมนูอื่นด้วยดิขอเจ้านี้หนึ่ง อ๋อ
เขาจะมาทีละสี่จาน โอเค แล้วก็เลื่อนเอาอีก
เขาเจ้านี้
หอยโอตาเตะ
เอาอะไร
เอาด้วย
เออ
เอาหอยโอตาเตะเออ
เอาอีกไหมเอาเหมือนกันเลยไหม หรือว่า
เดี๋ยวแนทกินกับเขา
งั้นเอาอันนี้สองเพราะว่าพี่เปมไม่เอา เอ่อ อันนี้ไหม พี่เปม
อ่า เดี๋ยวลองเลือกไปก่อนลองเลือกไปก่อน
พี่เปมอยากได้อะไร
เจอกินอะไร มากุโระ
อ่ะจะได้เห็น
มีโอโทโร่ไหม
เออช่วยหาหน่อยหาไม่เจอ
ต้องเลื่อนไปก่อน ดินเจ
เฮ้ยทำไมอันนี้ถูกวะ
เออถูกกว่านะ
เข้ามาดู
ลองเลื่อนดูก่อนนะ ก็เอามาสองนี้เนาะ
อืม
แต่ คิดว่าสี่ แต่น่าจะ
มีคนพาก
ไหนอะโอโทโร่ ว่ะ เฮ้ยท้องแซลมอนย่าง อันนี้น่ากิน เอาไหม
ไม่เอา
เพื่อน
โอโทโร่มันต้องอยู่หน้าหน้านะ
อืมเลื่อนไปก่อนเราสำรวจเรียนๆดูก่อน
เอาซาบะ ไหนอ่ะ เนี่ยเหรอ
ซาบะดอง
มันมีดองมันมีย่างมีอะไรอืม
เอาเลย
เอาด้วย เอ็นกาวาไหม
คืออะไรรู้จักเหรอ
ไม่จับ
เออ
ไม่เอาก็ได้
อ๋อมันแบ่งเป็นหมวดหมวดอยู่เนี่ย เนี่ยดูแนะนำตามช่วงเวลานี้ดีกว่า
ก็กดไปแล้ว
อ๋ออันนี้คือไม่ใช่ไหม
เออไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ แล้วโอโทโร่ไปไหนอ่ะ
หนูดูในท็อปนี่ดูท็อปก็ได้เอาที่บนดูท็อปหน่อย
ท็อปไม่มี
อ๋อไม่มีว่ะ นี่เป็นปลาหมึกฮาตะ
ไม่เอา
คูนางิไหม
อันนี้เราสั่งไปแล้วใช่ไหมเนี่ยโอโทโร่
อ๋อเต็มมันเต็ม
มาแล้วมัวแต่สั่ง
โอ้ลูกปลาน่ากินจัง
ใช่
อันนี้แบบสี่
อันนี้เราสั่งไปสองให้
สั่งไปสอง
อันนี้ไม่มีนี้ ไม่เห็นมีเลย
อยู่หน้าแรก เราสั่งไปแล้ว
60 บาทเองจริงเหรอไม่เห็นมาเลย
เราสั่งไปแล้วยังไม่มา
มาถึงแล้ว
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
ของแนตตี้
เทิร์น เอาน้ำอยู่นี่นี่หว่า ขอชาเขียวหน่อย
น้องชอบกินปลาไหล มองไม่เห็นเลย อร่อยไหมคะ
ร้านนี้เขาไม่ได้มาแค่ซูชิเท่านั้นนะคะ เพราะที่ร้านเขาพร้อมเสิร์ฟซูชิและเมนูอาหารญี่ปุ่นอื่นๆอีกมากมาย ให้ทุกคนได้ฟินกันแบบเต็มๆคำเลยล่ะค่ะ ทั้งเมนูทอด เมนูเส้น เมนูซุป และของทานเล่นต่างๆ รวมไปถึงของหวานด้วยนะคะ ที่อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ เครื่องดื่ม เป็นแบบ refill และบอกได้เลยว่าร้านที่ญี่ปุ่นเป็นยังไง มาที่ไทยเขาก็จัดเต็มให้เหมือนกันเป๊ะๆเลยล่ะค่ะ อร่อยฟินๆแบบเต็มคำที่สุดเลย
อันนี้เนื้ออานาโกะนะคะ มันจะนุ่มกว่าเนื้ออุนางินะ ถ้าใครชอบกินปลาไหลลองสั่งอันนี้มาดู
อันนี้คืออะไร
อานาโกะ ไข่แฮร์รี่
ไข่แฮร์รี่
ครั้งหน้าเราจะพาไปที่ไหนกันอีกฝากติดตามกันด้วยนะคะ